อ๋อมานี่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 
เป็นหยังล่ะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันขนลุกแล้วพี่น้องเอ้ย
หู ปาด
พี่พี่พี่ แม่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
สมพ่อเพิ่นกวักมือตื่นเต้นพี่น้องเบิ่งปุ
อุ้ย้แม่นเบิดเป็นสายเลยพี่น้องเอ้ยพี่พี่
ย เห็ดผึ้งเลือดผึ้งขาลายครับพี่น้อง
อุ้ยพุ่นอุ้ยกำลังได้เก็บพี่น้องเอ้ย
ปาดพี่น้องครับ
พุ่นพ่อทางพุ่นก็มี
เอา
พุ่น
ไปเอากระตามา
เอาก่อนพี่น้อง
บ่ไหลบ่ได้ไปเอากระตามา
อุ้ย
อุ้ย เบิ่งจุ่มนี่ครับพี่น้องปาด
คักแห้งพี่น้องพี่ด้วย สวัสดีค่ะพี่น้อง พอกันกับเฮาคนตกปลาหาเห็ดพี่น้อง มาแต่เด็กๆมื้อนี้ <laughs> มาลองเบิ่งพี่น้อง ฝนยังบ่ทันเช้าปานใดพี่น้องไปลองเบิ่ง
ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับผม สวัสดี FC ทุกๆท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ มื้อนี้ก็พ้อกันในเช้าวันที่4ครับผมกรกฎาคม2567ครับพี่น้องครับ พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับพี่น้องพิกัดมื้อนี้ก็ ป่าใกล้บ้านครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมนำกันครับว่าสิเป็นจังไดครับพี่น้องครับ ไปลุยกันเลยครับผมหลังจากฝนตกครับผม เอา พอเห็ดหลังเขียวเห็ดไข่หลังเขียวครับพี่น้อง
เก็บมาแน่ละล่ะหน่อยนึงพี่น้อง
แม่นครับเก็บลุยฝนมาแน่แหละครับพี่น้อง
ตอน ฝนยังตก ได้หน่อยนึงละล่ะ ได้อ้อนึงละล่ะ
ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย เพิ่นได้เห็ดรวมมาพี่น้อง นี่อีกดอกนึงครับ
แสดงว่ามันออกหลายมื้อแล้วล่ะพ่อ
แม่นครับ
ไม่เฮากำลังมา
กำลังมีเวลาขามมาโซนนี้ครับพี่น้อง
มีเวลามา
ส่วนพ่อน้ำมนต์ก็ลอยเก็บมาแน่เลยเด้อครับพี่น้องครับนั่น
ได้แล้ว
แต่ ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ฝนตกครับผม ไปครับพี่น้องลุยกันต่อครับ ป่าที่มาหามื้อนี้ก็อยู่ในเขตบ้านหนองเม็กคือเก่าเด้อครับผมตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ลุ้นเป็นกำลังแรงใจพ่อน้ำมนต์กับแม่น้ำมนต์เด้อครับมื้อนี้ว่าสิโศกสิหมานส่ำใดครับ เห็นหลังเขียวอีกดอกนึงครับพี่น้องครับ
ยับขึ้นมาแล้วเลยพี่น้อง
แต่ว่ามีเข้าเจ้าเขามาก่อนเนาะเพราะว่าเห็นเพิ่นจอดรถไว้คันหนึ่ง
แม่นค่ะ
แล้วเพิ่นก็เข้าหมายก่อนครับพี่น้อง เอาเลาะเลี่ยมน้ำก้นเพิ่นก็แล้วกันครับ เห็ดเผิ้งขาวน้อยครับพี่น้อง
พอบ่เห็นอีกดอกหนึ่งนี่
ใช่ อู้ตัวนั้นคืองามแต่เอาตัวนั้นก้อนก็ได้ครับ
ครับ เอาตัวนี้ แม่น
ดอกงามๆครับพี่น้อง
ตัวนี้ได้บ่บุใช้เบิ่งก่อน
อาจสิได้อยู่มั้งตัวนี้
ตัวนี้ได้
แต่ว่าตัวนี้ซ้ำรุดแล้วครับพี่น้องน่าสิบ่ได้เนาะ
ตัวนี้บ่ได้
เปื่อยแล้ว ได้สองดอกครับพี่น้อง ใบตองเปียก แนมยากกว่าเก่าครับบัด พอดอกตุ่มๆเพิ่นแล้วครับพี่น้องเห็ดหลังเขียวครับ
เขียวจนบ่เขียวแล้วพี่น้อง
เขียวจนเปลี่ยนสีแล้วเนาะถึก
<laughs>
แม่งกินแม่งแทะเพิ่น
งามอยู่พี่น้อง
อีกดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ
เริ่มเบิ่งจิตัวก้านเพิ่นพี่น้อง
นั่น พอต้นเหตุเพิ่นแล้วครับพี่น้อง หอยทากครับ
ดอกเห็ด ดอกเห็ดจำหลุดแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งติงอย่าเพิ่งติง แม่นบ่นี่
ไหน
โอ้ยแม่นอีหลี <laughs> หลีดีคัก ดอกตูมเพิ่นครับพี่น้อง
ตาดีแท้ ตาดีแท้
บอกเพิ่นอย่าเพิ่งติงยันเพิ่นเหยียบครับเพราะว่าเพิ่นกระตาเพิ่นอยู่ไกลๆ
น่ะ ตาเพิ่นก็จำหลุด
เหลือกตาไปเห็นอีกแล้วเด้อครับพี่น้อง ไปครับไปครับ ไปบ่นี่
โอ้บ่ได้ดอกพ่อเอ้ย
สำรุดบ่
อันนั้นแห้งโพด
เสียหายแห้งครับพี่น้องเอาบ่ได้ครับ
บ่ได้ดอกนะ
มาเหลือกตาไปเห็นอีกแล้วแม่นบ่จัก
นี่บ่ มันก็ได้
แม่นบ่นี่ เอาคือเป็นจังซี่ได้อยู่บ่
ได้อยู่ตัวนี้แข็งอยู่
เพิ่นคือห่อขึ้นมาจังซั่น
จ้า
เห็ดแห้งสีเขียวพี่น้องเอ้ยแนมยากครับผม ม่นเพิ่นเห็นเห็ดละโงกขาวครับพี่น้อง
เหลือดอกเดียวพี่น้อง
เหลือตาเพิ่นเนาะอยู่ข้างทางพอดีครับพี่น้องครับ
น่ะล่ม แม่นค่ะ
อู้ตูมงามๆ
ยังงามอยู่เลยพี่น้อง
แม่นครับผม ละโงกเหลืองบานแล้วครับพี่น้องแต่ว่ายังสดอยู่ครับผม คือบ่พออันนุ่มๆตุ่มๆเพิ่นแน่เนาะ บานก็มีแค่สองดอกครับพี่น้องครับ ย่างจนเมื่อยครับพี่น้องมาพอในทางครับ
ในทางอีหลีอีหลอพี่น้อง <laughs> โตทางย่างอีหลี
ดีอยู่พอน้ำมนต์บ่เหยียบเอาครับพี่น้อง <laughs> บ่ได้แนมสังเกตเลยครับผมมันอยู่ในทาง ไปครับพี่น้องครับ ในทางย่างอีหลีเด้อครับพี่น้องบ่แม่นเว้าเล่นครับนี่
อ๋อมานี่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 
เป็นหยังล่ะ
โอ้ย น้องเอ้ย มันบ่นคนลุกแล้วพี่น้องเอ้ย
หู ปาด
พี่พี่พี่ แม่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
สัมพ่อเพิ่นกวักมือตื่นเต้นพี่น้องเบิ่งปุ
อุ้ย้แม่นเบิดเป็นสายเลยพี่น้องเอ้ยพี่พี่
ย เห็ดเผิ่งเลือดเผิ่งขาลายครับพี่น้อง
อุ้ยพุ่นอุ้ยกำลังได้เก็บพี่น้องเอ้ย
ปาดพี่น้องครับ
พุ่นพ่อทางพุ่นก็มี
เอา
พุ่น
ไปเอากระตามา
เอาก่อนพี่น้อง
บ่ไหลบ่ได้ไปเอากระตามา
อุ้ย
อุ้ย เบิ่งจุ่มนี่ครับพี่น้องปาด
คักแห้งพี่น้องพี่น้อง
เอาเลยเอาเลยอุ้ย
คักแห้งพี่น้องเบิ่ง
ม่วนกุ๊บเลยครับบัดนี้
คักแห้งเด้อบาดนี้
เกือบแม่นบ่เข้ามา
แม่นเกือบไม่เลยเมื่อเหือนอันนี้มันหอดทางลงเมื่อแล้วพี่น้องเลย
แม่นครับผมตอนแรกว่าสิบ่แวะเด้อครับพี่น้อง คันซั่นเสียใจบักอย่างคักอุ้ยเดี๋ยวแพนกล้องให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงครับ แม่นเบิดครับพี่น้องพุ่น
เป็นสายประมาณหอด20บ่พอ
น่าสิถึง20อยู่ครับผม เอา หมานทางลงเมื่อแล้วครับบัด บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเก็บเลยครับผม
เสียงรถก็พอเสียงรถ
เสียงรถก็มาแล้วบัดนี้จักจั่งใดน้อบัด
โอ้ยพี่น้อง
มันเป็นไม้มหาชนนำครับจุดนี้ เป็นไม้ที่ทุกคนต้องแวะครับสงสัยมื้อนี้บ่มีคนแวะเบิ่ง
โผดแห้งแล้วโผดแห้งแล้ว
เฮ้ย มีแต่รุ่นกำลังงามด้วยครับพี่น้องครับ ถึงขั้นคานเข่าแล้วเด้อครับคนเก็บก็ได้
บ่ได้พี่น้องเสียงรถมาอีหลี
เอานี่ๆๆมาก็มาตัวรถ มาเพิ่นก็แล่นนำทางเนาะครับพี่น้องครับ อุ้ยดอกนั่น
ดอกนี้ก็สีปางงางพี่น้อง
นี่อีกสองครับพี่น้อง
ดอกนี้ก็สีปางงางอยู่แล้วนี่
อัน แม่งกินขาเพิ่น เอ้ย เดี๋ยวหาเบิ่งหมู่เพิ่นอีกครับพี่น้องเทื่อพ้อแจ็คพอตอีกครับ อีกครับพี่น้องครับ เอ้ยดอกงามคือกันเนาะ
นี่
เอาปาน ตัวนั้นมีหมดเด้อดอกนั้นเด้อ
บ่ฮู้ว่าใส่ได้หรือบ่ดอกนั้น
เบิ่งได้บ่
ได้อยู่พี่น้อง นั่นได้อยู่พี่น้อง
นั่น ได้จั่งใดคือมนจั่งซี้
หมดหมด
อ๋อมันเป็นมด
หมดมันกัดคอยพี่น้อง
<laughs> เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับ พออีกแล้วครับพี่น้องเป็นแถวอีกแล้วครับผม
โอ้ยพี่น้องแม่นเบิดเด้นี่นี่
ปุ
นี่นี่
้ยนี่อีกครับ
นี่มาฮอดนี่พ่อ พี่
พุ่น เอาไปเอาตัวนั้นก่อนคันสัน <laughs>
อุ้ยเอาเลยได้นี่พ่อ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้ย
นี่ยังมีอีกเด้อ
มื้อนี้เป็นมื้อหมานเฮ็ดอันเผิ่งขาลายเผิ่งเลือดแล้วเด้อครับพี่น้องครับ เก็บเพลินๆม่วนๆกันไปเลยครับพี่น้อง
บ่ทันได้หาทั่วสำเร็จพี่น้อง
บ่ทันได้เลาะเบิ่งดีซ้ำครับเห็นก่อนก็เลยตื่นเต้นซะก่อนครับพี่น้องเอาย้ำมาบัดนี้ย้ำมา
เอาตัวเห็นก่อน
นี่ก็งามๆครับพี่น้อง แกงแซ่บเด้อครับเห็ดชนิดนี้ ถ้า แลกกันกับเห็ดเผิ้งตับเต่านี่ผมเอาเห็ดแบบเห็ดชนิดนี้ครับเห็ดผึ้งเลือดผึ้งขาลายนี่แซ่บกว่าครับพี่น้อง
ไปทางพุ่นพี่น้อง
ย้ำมาครับพี่น้องย้ำมาครับ ขยับเข้ามาครับพี่น้องครับ
เอาตัวนี้ก่อน
เอา อันนี้ คู่แฝดครับพี่น้อง
แพ็คคู่แพ็คคู่
ติดกันเลยครับผม ยังบ่เบิดครับพี่น้องอีกดอกหนึ่งครับโอ้ยน้ำกับเขารองเท้า ออกแอกออกแอกเลยครับพี่น้องครับ นี่ ยังบ่ทันได้เปิดใบตองดีปานใดเด้อครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ ไปเลาะหาเบิ่งบัด
เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนครับพี่น้องครับ อีกครับพี่น้องครับ
สองดอกพี่น้อง
โอ้ย
ดอกอยากงะเลยล่ะตัวนี้ แต่ยังแข็งอยู่
ก็ยังถือว่าได้อยู่ครับ
แม่นค่ะน่ะ ขาหักแล้วพี่น้อง
แสดงว่ารุ่นนี้เพิ่นออกก่อนเนาะ
แม่นค่ะ ออกก่อนบ่เลยนี่ ยังแข็งอยู่เด้อพี่น้อง
ถือว่ายังเอาได้อยู่เนาะ
ค่ะ
อ้าวเลาะเบิ่งอีกครับพี่น้องเทื่อมีอีกครับผม พออีกแล้วครับพี่น้องดอกงามๆครับ
กำลังตะเหมาะแต่แม่พี่น้อง
มีอีกเด้อครับข้างๆผมนี่ครับพี่น้อง3ครับจุดนี้
นี่สาม พี่น้องกำลังออกด้วยนี่
กำลังงามเลยครับพี่น้อง
กำลังผลใบตอง
พออีก2ดอกครับพี่น้อง
พูนอีกดอกหนึ่ง
นี่อีกดอกหนึ่งครับ
ตัวนี้ขาเลอะถือแทะพี่น้อง
แต่ก็ยังได้อยู่เนาะ
แม่นค่ะไป
พออีก2ดอกครับ3เนาะ3ครับพี่น้อง
เจ้าเห็น
ทางนี้อีกดอกหนึ่งครับผม
ตัวนี้นอนทาเลย
<laughs> โอ้ยบ่แม่น3เด้อแม่นำ4เดี๋ยวดอกนี้เดี๋ยวสิเก็บเองก็แล้วกัน อึ๊บ โอ้ยดอกนี้งามขนาดครับ ตุ้มๆครับผม ละโงกเหลืองครับพี่น้อง
ถือเลยอยู่เทิงโพนพี่น้อง
เกิดนำกันกับห่มเห็ดเผิ้งขาลายเนาะ
แม่นค่ะ ดอกเดียวอีกแล้วพี่น้อง
ดอกเดียวโดดๆเห็ดละโงกละโงกโทนครับพี่น้อง บ่มีหมู่ครับ พอความโพดโพอีกแล้วครับพี่น้อง อันนี้ทางยางเด้อครับผม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
นี่
ให้หัวแน่เถอะโอ้ยพี่น้องย่างเป
โอ้ยขออนุญาตบาดคำ
็นกิโลเด้พี่น้อง
เจ้าก็อยู่ในทางเมื่อพอดี
<laughs>
<laughs> บ่มีหมูอีกแล้ว
บ่
ละโงกโทนครับพี่น้องครับ กำลังสิโง่คงหาทางอวยครับพี่น้อง เลาะหาทางลงเมื่อพุ่นละครับผม มาหมานข้างทางอีกแล้วครับพี่น้องครับ เอา ลุ้นน้ำกันซ้ำหอนหมองจอดรถครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็มาฮอนหมองจอดรถแล้วเด้อครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับ มามื้อนี้สองคนหมานซ้ำใดพิกัดใหม่หมายใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ สองกะตา อันนี้กะตาแม่น้ำมูลครับพี่น้องเครื่องตาเนาะ
เห็ดรวมพี่น้อง แม่นค่ะ
เห็ดร่วมหลากหลายชนิดเลยครับในกะตาแม่น้ำมูล
เห็ดรวม แม่นค่ะ
มีทั้ง เห็ดเผิงขาวน้อยเนาะ
แม่นค่ะ
เห็ดละโงก เห็ดขาวดิน
หลายอย่างอยู่พี่น้อง
รวมๆเกือบทุกชนิดแหละครับพี่น้องกะตาแม่น้ำมูล
แม่น มื้อนี้เอาเบิดพี่น้องเฮ็ดหยังกินได้เอาเบิด
เห็ดปวกก็มี
<laughs>
ส่วนกะตาพ่อน้ำมนต์นั่น
เห็ดละโงกเหลืองละโงกขาวแล้วก็
สุดยอด
ไฮไลท์คือเห็ดเผิงเหมือดแอหรือเห็ดเผิงเลือดพี่น้อง
แมนครับ บางคนก็เอิ้นเห็ดเผิงขาลาย
แม่น
เกือบเต็มตาครับพี่น้อง อีกนิดเดียวสิเต็มตาครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง คักอยู่ครับมื้อนี้หมานอยู่ครับ ครับพี่น้องครับบัดนี้ก็สิได้พากันโง่โค้งกลับลงเมื่อบ้านแล้วครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้มาพิกัดใหม่หมายใหม่ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับที่เขามาให้กำลังใจพ่อน้ำมนต์กับแม่น้ำมนต์ครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ